เดี๋ยวนี้เข้าก็บ่ได้เกี่ยว
เข้าก็ไม่ได้เกลียว
ซอป่ะแค่ฟังหนานซอวันนั้นเขาว่าอะไรหนานจีบแต๋วลองซอจีบน้องกุ้งให้ฟังหรอ
ฮะ
ซอจีบระวังรอรถเคียวเกี่ยวเข้า
มันจะเกิงอ่ะ
ลุงมันจะเปิงว่าบดเดียวเนี่ยอีกุ้งมันไปตั้งซอซูเปอร์อย่าซูเปอร์ติงไก่อ่ะ
ลองลองพอซูเปอร์สตาร์
อ๋อสตาร์กอ่ะ
ก็นานจะโซจีบน้องเนี่ย
เออ
โอ้
ลองพอ
น้องจะจีบได้ป่ะ
มาทำน้องยัง
จะเปิงวัน
มาว่ามาเหรอว่ามา
ถ้ารอกอ่ะ
โอ้อันนี้โอ้
บัดถ้ารอก็ได้หยกกันเลยป่ะนะ
สีน้ำเงินแล้วเมื่อได้เอิ้นปากตักสีส้มก็สาลักแล้วจะไปดักเสียงอาคานับหลอมหล่อเบาเรามียังอาปางค่อยเปลี่ยนกันลั่นกินกันคนกึ่งต้าลุกมันบอกไก่สองอาแควสานาจามาสานาเฮสาแล้วจ้องใส่จึ้งเปิ้นก็หักตัวตัวก็หักเปิ้นคะแนนเปิ้นลั่นตัวลั่น
เล่เล่
แอแลสีน้ำเงินแล้วเมื่อได้เอิ้นปากตักสีส้มมาสาลักแล้วจะไปดักเสียงอาคารเปิ้นว่าหล่อมหล่อเบาเรามียังปางก้อยเปลี่ยนกันลั่นกินคนละน้อยเหล้ามีในขวดมีเกิ่งปางปันจะไปเปี้ยให้กันว่าบะมีแห่ห้อย
เล่
แลมันก็ต้องกินด้วยกันกันลุงมาลักกินซ่อนกินไม่ได้
อี น้อง
ถ้ามีคนจีบอีแล้วตัวจะมาได้
น้องว่ากะ
เออ
อืมเอาแต่ละ
ขี้มันใครจับกันกันนะ
เอาขี้ไผ่ขี้มัน
เอาขี้ไปขี้มาเนาะ
เออ
ฮะ
น้องว่ากะ
อ่ะ
อืม
ที่ป้อนนั้นว่าสีน้ำเงินกะ
เออ
เออสีน้ำเงินเมื่อสีแดงอีกกุ้งกุ้งสีแดงว่าไปละสีน้ำเงินนะสีแดง
มีสีน้ำเงินจักสีอันเนี้ย มันบ่เข้า
อ๋อ
สีน้ำเงินเนาะ
เออ
เออ
สีน้ำเงินเมื่อได้เอิ้นปากตักอะไรก็
ปากคอปากคอเนี่ย
โอ้
ปากคอรูปรอคักแก
เอ
เนี่ย
อ
โอ้เอาใหม่เอาใหม่
ฮะ
เอาใหม่เนาะเอาเนาะ
เออเอาใหม่ ไปแก้หนึ่งมีมีนี่สองสามคนนะ
เอาใหม่เนอะใหม่เนอะใหม่เนาะสีน้ำเงินเมื่อได้เอิ้นปากต่อปะบ่าวรูปหล่อใครติดโตเป็นของจะจวนพ่อใจไปแอวบ้านแอวจองปาไปเล่นดิ่งดองดูตั้งเกี้ยวตั้งกอดหน้าบุญเข่งของข้าป้ามาหน้าบุญขาของข้าป้าสอดจะจวนพ่อใจเล่นพองพางตาบอดปะแล้วจะกอดโหจม
ก็ป้าแล้วก็กอดกันลูก
เล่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้กะ
ผมกอดก่อนได้ก่อนโอ้โห
ได้ด่ะ
นั่น
ไปตีเวยกะ
ตัวตี
อ๋ออ๋อจะจ้าเนาะ
กำฮักกำแปงบ่ใจขี้เลี้ยวใครมัดคนเกี้ยวเลี้ยวติด
สามชากอะคุ สามชาก
จ้าไหมเนาะ
ตีนผมได้แฟนจ้างซอจะฮือกอดคอจมกลัวว่ากำลมมันบ่สมกำอ่อนป้นว่างวงเข้าโกงมันยังบ่ป้นคมเคี้ยวขนาดว่าปีหัวเดียวยังมีกาบซอ
เปิ้นมาใจเคลแล้วใจรถ
มันมามาง่ายอ่ะ
เออ
เออ
ฮะ
เออ
พอไหม้หมดละเข้าพอเนี่ย
ความกำความกำ
น้ำกำ
เอาแบบตุ่นๆเลย
ยุบมือกำไข่กำมือก้อยไข่ยุบก้อยก้อยจะไปว่าอย่าง ยุบมือเป็นสื่อสัมพันธ์ให้ยุบมือกันเป็นของเล่นเล่น ยุบเอวลวดแถวแข้งขายุบไปยุบมาสิมานวลนุ่งนิ่ง
โน่
ยุบคอง่อนต่อใบเตงใครยุบน้องเองที่ขนดำดำโอ้อะ
คนอะหยังป้าแดนคนอะหยัง
โหยัง
โอ้แย่
ป้าแดน
โอ้โหปอปอปอย่าง
คนเหรอ โอ้
ฮะ
ย่าง
ยปอปอ
ปอปอปอรถรถเกี่ยวมาละรถเกี่ยว
โอ้ มันจะกะ
อ๋อไป
มาละ
อ่ะก็สร้างแต่ดำดำมาได้
ไปไปไปเกี่ยวเข้าเกี่ยวเข้า
อ๋อผมวามแล้วรถเกี่ยวเข้ามาละ
กันลุง
โอ้ยตายแล้วตายแล้วขนไปคนไหน
ปลากุ้งอาจจะไปทำ
คนที่ว่าขนตาขนตา
กูนี่อ๋อคนจากะ
อืม
นึกว่าคนขี้แห่